เป็นไงทุกคนวันนี้เราก็ยังบ่ได้ใส่เทื่อเลยยังบอสอยู่หาเทื่อใกล้สิฮอดละ อยู่เยอะแล้วนะ เป็นตะกอท้ายนะ
บ่
หมดเลยทุกคนนะ
หมดอีกแล้ว
หมดอีกแล้วเนาะ ปั๊มอ่า ปตท S Station
สเตชัน
S Station เบิดว่ะ เขียนป้ายไว้ซื่อๆติ
โอ้ บ่หมดติ
แอดซังธรรมดาเบิดว่ะ
โอ้ต้องให้ใส่พิเศษวันนี้
โอ้
หมดอีกแล้วเบิ่งขอขอเบิ่งใกล้ๆก่อน โอ้หมดอีกแล้ววันนี้
เมิดอีกแล้วทุกคนมันจะเป็นคือปีกายรอบสองแล้วทุกคนแอดสั่งเมิดนะ เขียนป้ายไว้เลยนะ สบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับอ้นคือเก่าเนาะบ่อ้นคือเก่ามื้อนี้ก็ มีข่าวให้มาแจ้งทุกคนเนาะเพราะว่าราคาน้ำมันอยู่ลาวเนาะเพิ่นได้ ปรับน้ำมันราคาน้ำมันขึ้นเนาะและมีการแจ้งจากอ่า รัฐบาลเนาะ ว่า อ่าน้ำมันน้ำมันอยู่ลาวจะมีการขาดแคลนอีกครั้งหนึงนะทุกคนก็ ฉะนั้นเพิ่นจะมีการปรับราคาน้ำมันขึ้นเนาะ แล้วก็ปรับขึ้นน้อยหลายส่ำใดนะครับไปเบิ่งนำกันทุกคน แล้วก็เฮาไปมื้อนี้เนาะอ้นก็สิพาทุกคนไปซอกใส่น้ำมันมั่วสิได้ใส่หรือบ่เนาะไปไปเบิ่งนำกันทุกคน
นี่เบิ่งเออรถเริ่มมาแล้วเด้ โอ้โห ป้ารถคือหลายแท้
อ๋อทุกคน อันนี้รถบางหลายๆเลยเนาะ ปูนใส่
พอ
ใส่น้ำมันทุกคนเนาะบ่ว่าจะได้ใส่หรือบ่
เฮาสิเข้า เข้าได้บ่ เออใครแต่ขี่รถจักรเนาะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เลาะมาหลายปั๊มมา ซอกใส่น้ำมันนะทุกคนเราก็ว่าว่าตามแจ้งการของ รัฐบาลเนาะฉบับที่สามสามหนึ่งนยเนาะเพิ่นว่าอาจจะมีการปรับน้ำมันขึ้นมื้อนี้ก็ ปรับขึ้นมาประมาณพัน หนึ่งพันสองร้อยเนาะสองร้อยกีบน้ำมันได้สั่งเนาะพิเศษ อ๋อก็ลดหลายสมควรเนาะบ่ว่าสิเราได้ใช้หรือบ่เพราะว่าถ้าบ่ใช้ก็บ่ใช้ปะไว้เนี่ยย้านบ่มีอ่า รถ ที่มีน้ำมันไปเฮ็ดเวียกทุกคนเพราะว่าปีกายเนาะเราเคยแบบว่า พลาดแบบว่ามีเงินก็จะใช้อัน ใช้น้ำมันบ่ได้นะซื้อบ่ได้หั้นนะก็เลยแบบว่ามื้อนี้ก็พอเพิ่นแจ้งมาทุกคนเนาะมีการตื่นตัวกันคือมาใช้น้ำมันกันทุกคน
อ่า ตามแจ้งการนี่ราคาขึ้นเท่าใดบ่เดี๋ยวนี้
อ่าราคาจากเดิมเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอนเบิ่งก่อนนะทุกคน
อืม
บ่จื้อคือกันเพราะว่า
อือฮึ
มันแจ้งการมาเนาะ แจ้งการมาว่าแจ้งการมามื้อ เพิ่นจะขึ้นมื้อนี้เนาะ ขึ้นมาน้ำมันแอดซังพิเศษปรับขึ้นเป็น จากเดิมเนาะขึ้นมา พันสองร้อย กีบต่อลิตรเนาะแล้วก็น้ำมันแอดซังธรรมดานี่ปรับขึ้นมาแปดร้อยสิบกีบเนาะทุกคน แล้วก็น้ำมันกระส่วนนี่ปรับขึ้นมา อ่า หกร้อยกีบต่อลิตร
อือฮึ
อ่า ปกตินี่มันจะ มันจะถึกอยู่อ่ะเขาจะใช้อยู่ถึกอยู่อ่ะสามสามสิบเอ็ดพันห้าร้อย ห้าร้อยสามสิบ กีบเนาะทุกคนมันจะขึ้นมาเป็นสามสิบสองพันเจ็ดร้อย สามสิบกีบนะ แล้วก็แอดซังธรรมดาขึ้นมา ราคาเดิมเนาะสามสามพันหกร้อยแปดสิบแล้วก็ขึ้นมาเป็นสามสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบทุกคนแล้วก็กระส่วนเนาะน้ำมันกระส่วนก็ ขึ้นมาจากเดิมเนาะราคาเดิมลิตรหนึ่งสองเอ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบกีบทุกคนขึ้นมาเป็นสองพัน สองพันอ่าสี่สี่สิบกีบเนาะทุกคนเนาะขึ้นตามนี้เลย ตามเพิ่นแจ้งการมาเนาะ เอาใส่ใส่ปลาไว้เนาะทุกคนเดี๋ยวบ่มีน้ำมันเนาะเพราะว่าเคยเคยขาดแคลนนิดนึงแหละ ก็คือขึ้นตามย้อนว่าเพิ่นแจ้งการมาว่าราคาน้ำมัน เรทเงินย้อนเรทเงินเลยแหละทุกคนเพราะว่า ขายตาม ตามสภาพเรทเงินเนาะ อาจจะมีการขาดแคลนเนาะเพิ่นเพิ่นแจ้งล่วงหน้ามาเนาะอ่ะเดี๋ยวทุกคนให้เบิ่งภาพบรรยากาศอ่ะ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่ารถหลายแฮงเนาะ
ฮะ อ่า
YouTube
YouTube
ฝากติดตามหน่อยเด้อ
อ่า
ตกอ่ะ
อ่าฮะ เนาะ F เอฟ ซี เขานะ
เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี บูช่องบูช่องเอาสิอย่าง
เอฟ ซีโอ้
นะทุกคนนะ
จังไงครับ
เนี่ย
เอ็งยัง
โตคือเอาตุ๊กมาซะ
โอ้เอาตู้มาใส่พุ่นน่ะ
โอ
ปอโท้ษ
ใช้ TikTok มาเนี่ย
จังซี่อายก็บ่ได้ติ
ใช้ TikTok มาเนี่ย
โอ้เจ้าอย่าเอาหมดเด้อ
TikTok ยังไง ดูละ
ฮะ
โอ้แอดตังเบิดว่ะ
คนยังเกาะ
เขียนป้ายไว้ซื่อๆติ
โอ้ บ่หมดติ
แอดตังธรรมดาเบิดว่ะ
โอ้ต้องให้ใส่พิเศษวันนี้
TikTok ยังไง TikTok วันยังเกาะวะ สุวรรณพล
น้ำมันกระท้วนอ่ะ
แม่นกระส่วน
เท่าไหร่
อันนี้ก็เป็นกระส่วนเอาไปเอาไปให้หยังนี่
ก้น ไอ้ ก้นยัง
อ้นสุวรรณพล
ก้นสุวรรณพลภาษาลาว
อืม ภาษาไทย
ก้นสุวรรณพล
แอดตังเบิดนะทุกคนนะฮะก็ต้องได้กลับนะไปซอกปั๊มไม้นะทุกคนนะเพราะว่าปั๊มนี้เพิ่นว่าแอดสั่งเบิดนะทุกคนนะไป
ก้นสุวรรณพล
โอ้มาถ้าคิวสุดท้ายแม่น
เดี๋ยววิ่งตามได้
หมดเนาะน้ำมันเนาะ
ไม่ติ๊กตอกมันหรอ
เบิดนะทุกคนนะ ปั๊มนี้เบิดนะ โอ้
โอ้โห เอฟ ซี ตัวยง ลองเบิ่งเนาะ ตัวนี้ปั๊มน้ำมันเนี่ยพาสว่ะ
ปั๊มน้ำมันพาร์ทนะทุกคนนะ
ลองเบิ่งว่ายังบ่เนาะ
ผมว่ามีหรือเปล่าทุกคน
มีคน
แอดสั่งหมดแล้ว
หมดอีกแล้วเบิ่งขอขอเบิ่งไกลๆก่อน
โอ้
โอ้หมดอีกแล้ววันนี้
หมดอีกแล้วทุกคนมันจะเป็นคือปีกายรอบสองแล้วทุกคนแอดสั่งหมดนะ เขียนป้ายไว้แล้วนะ
หาได้อยู่ไสวันนี้
หมดแล้วนะทุกคนนะชิบหายแล้ววันนี้ มาปั๊มพาร์ทกันเบิดนะทุกคนเนาะปตทมึงปตทกับเมิดปั๊มพาร์ทกับเมิดเอาเรือเรือแต่ไปซื้อตามแคมทางนะพอดีนะ
ตอนนี้สิกำลังไปหาปั๊มตัวใด ไปทางใด
ตอนนี้ว่าเฮาสิไปเบิ่งปั๊มอยู่อันทางนี้เนาะทางอ่า
ปากทาง
ปากทางนะทุกคนเนาะ ปากทางทางที่รถสายเหนือทุกคน บ่ว่าสิได้ใช้หรือบ่นะ ต้องไปเบิ่งก่อนนะ รถก็หลายแฮงทุกคน เอาแล้วทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดปั๊ม อ่ะขออภัยแอดสั่งหมดแล้ว
ยังบ่
หมดแล้วทุกคนนะ
หมดอีกแล้ว
หมดอีกแล้วนะ ปั๊มอ่า ปตท S Station
สเตชัน
S Station
คือว่าหมด
หมดนะทุกคนนะ มีแต่กระส่วนยังนะทุกคนนะ ย่านมันจะเป็นรอบที่สองรอบที่สองอันนี้
หอบสองหอบสาม หอบสาม ตอนนี้ก็
แล้วเราทุกคนเนาะ ผมว่าสิได้ใช้หรือบ่เนาะเราก็สิ ได้ไปอัน กลับไปเบิ่งแถวบ้านทุกคนเนาะผมว่าสิได้ใช้หรือบ่ถ้าบ่ได้ใช้ก็ คลิปก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ นะรอเบิ่งก่อนทุกคนเนาะ มีน้ำมันหรือบ่เนาะ โอ้ น่าจะยังมีอยู่เนาะน้ำมันไปสั่ง โอ้ ต่อคิวกันใส่ทุกคน บรรยากาศใส่น้ำมันนะทุกคนนะ ปั๊มนี้น่าจะได้ใส่นะไปสามปั๊มมันยังไม่ได้ใส่อยู่ เดี๋ยวทุกคนอันนี้เรายังไม่ได้ใส่เทื่อเลยยังบอสอยู่หาเทื่อใกล้ชิฮอดละ อยู่เยอะแล้วนะ เป็นตะกอท้ายนะ น้ำมันที่คาดแกนทุกคนใส่ไว้ นี่ก็เต็มแล้วนะทุกคนนะ เจ้า วันนี้อ้นก็ใส่ไปที่พอแล้วทุกคนใส่ไปทั้งหมดอัน อ่าประมาณหนึ่งร้อยบาทนะทุกคนเนาะเกือบหนึ่งร้อยนะประมาณเก้าสิบบาทเนาะก็เต็มถังเพราะว่าอ้นยังมีน้ำมันอยู่ค้างทางอยู่นะตอนนี้ก็ ปัญหาน้ำมันก็ ขนาดมื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐเนาะเขาที่เขาประกาศมาก็ หมดแล้วทุกคนแอดสั่งเนาะน้ำมันแอดสั่งเนาะ อ้ายบ่รู้ว่า จะขาดแคลน อีกบ่เลยจังใดเนาะมีแต่ติดตามสภาพไปนำกันทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้เนาะ เจอกันคลิปใหม่นะทุกคนเนาะแล้วบาโอนเจมาอัปเดตให้เนาะสถานการณ์จะเปลี่ยนแบบใดต่อไป